สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมแจกสกูชี่นะคะ ก็มีทั้งหมด 4 ราง เอ้ย 2 รางวัลด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูรางวัลที่ 2 กันเลยนะคะ รางวัลที่ 2 นะคะ จะเป็นโดนัทค่ะ เป็นโดนัท จะเป็นโดนัทชิ้นนี้นะ รางวัลที่ 2 มีตำหนินะคะ คือตรงเนี้ยหลุดแล้วก็ดำนะคะ ก็จะทำจริงว่าจะเอามาปล่อยนะคะ แต่เอามาจัดกิจกรรมก่อนนะคะ นี่นะนิ่มสโลนะคะ ขออนุญาตบีบเนาะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นสกูชี่ homemade ทำเองนะคะ เป็นหน้าเขินนะ นิ่มสโลนะคะ อันนี้เป็นรางวัลที่ 2 นะ รางวัลที่ 1 นะคะ มีเป็นซูชิ homemade ค่ะ กับแพนด้าบันนะคะ หน้าแลบลิ้นค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นของรางวัลค่ะ แต่ว่ามีกติกานะคะ กติกานะคะมีอยู่ว่า ข้อแรกค่ะ ให้กดไลค์คลิปนี้นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ให้กดติดตามช่องนี้นะ ถ้าติดตามครบ 25 คนนะคะ ติดตามครบ 25 คน เราก็จะมาแจกกัน แล้วก็จะมาจับฉลากนะคะ ก็แค่กดติดตามช่องนี้เองเนาะ แล้วก็เม้นชื่อกับ ID Line ไว้ใต้คลิปเลยนะ ถ้าใครไม่มี ID Line ก็เม้น Facebook นะคะ ก็จะปิดกิจกรรมครบ 25 ติดตามนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย